สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญคยานีคำเสนชื่อเล่นชื่อน้องจ๊ะจ๋ากำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียน WatDonthong สุวรรณศรีตันทิกุลราชศึกษาลัย ผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมการคัดเลือกเด็กเพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิตประจำปี 2566 สาขาศิลปะการแสดง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หนูมีความภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย รักในความเป็นไทย มีใจรักในศิลปะวัฒนธรรมไทย และอยากให้ชาติอื่น ๆ ได้รับรู้ถึงมรดกภูมิปัญญา และเสน่ห์ของความเป็นไทย หนูจะรักษาและอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่ต่อไปในภายภาคหน้า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูก รุ่นหลาน ต่อไปจะได้เห็นถึงความสำคัญ และความภูมิใจเพื่อที่จะสืบสานมรดกภูมิปัญญาไทย ให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ